คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ยูโรครั้งนี้จะเป็นใคร เพียงทายผลง่ายๆชิงรางวัลมากกว่า ห้าแสน บาทครับ แค่แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ รอบชิงชนะเลิศเกมที่ สอง ครับ เอ็น บี เอ Final เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านบอสตันเซลติกทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกวันนี้ยังคงเปิดบ้านทีดีการ์เด้น เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมม้าศึกดัลลัสแมฟเวริกครับทีมอันดับห้าในสายตะวันตกครับโดยโค้ชของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกเป็นโจมัสซูล่าวันนี้จะได้ดวลกับเจสันคิดครับโค้ชของดัลลัสโดยผลงานในเกมแรกครับที่บ้านของบอสตันนี่แหละฮะเป็นทางด้านบอสตันเซลติกครับเอาชนะไปได้ขาดลอยด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดต่อแปดสิบเก้า ครับเอาชนะไปได้ถึง สิบแปด คะแนน ผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดได้ฝั่งบอสตันวันนั้นเป็นเจเลนบราวน์ ยี่สิบสอง แต้ม หก รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยคริสตาฟพอซิงกิสครับ ยี่สิบ แต้ม หก รีบาวด์ครับแล้วก็ยังได้เจสันเททัมครับทำดับเบิลดับเบิล สิบหก แต้มกับ สิบเอ็ด รีบาวด์สุดท้ายบอสตันเอาชนะไปได้แบบม้วนเดียวจบครับโดยผู้เล่นของ Dallas Mavericks ที่ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นลูก้าดอนชิกครับ สามสิบ แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับ พี เจ วอชิงตันมี สิบสี่ แต้ม แปด รีบาวด์ครับที่น่าผิดหวังเป็นบังไคดีเออร์วิงครับมี สิบสอง แต้ม สาม รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เท่านั้นครับและนั่นก็เป็นปัจจัยหลักครับที่ทำให้ Dallas Mavericks ครับทำได้แค่ แปดสิบเก้า คะแนนเท่านั้นครับก็ไม่สามารถทะลุทะลวงวงในแล้วก็เกมรับของบอสตันในวันนั้นได้เลยครับสุดท้ายก็แพ้กลับออกมาตามสภาพครับโดยสื่อต่างประเทศคาดการณ์รายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับเป็นไลน์อัพเดิมทั้งหมดพอยการ์ดยังคงเป็นการ์ดจอมฉลาดทางด้านจูฮอลิเดย์จะได้ดวลกับเด็กเทพลูก้าดอนชิกครับเรื่องของเกมรับไปที่จูฮอลิเดย์ครับแต่เกมรุกไปที่ลูก้าผู้เล่นในตำแหน่งชูตติ้งการ์ดเจ้าล้นเดริกไวท์ครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับจะได้ดวลกับบังไคดีเออร์วิงครับซึ่งเกมแรกเล่นไม่ออกจริงๆครับแต่อย่างไรก็ตามชื่อชั้นคงต้องย้อยกับบังไคดีเหนือกว่า Small forward ครับเจเลนบราวน์ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของบอสตันในช่วงนี้ครับดวลกับเดริกโจนส์จูเนียร์ครับตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับเจเลนบราวน์ตอนนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มดูดีกว่ามาก Power forward ครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมจะได้ดวลกับ พี เจ วอชิงตันครับเกมนี้ก็ถือว่าเจสันเททัมครับก็ชื่อชั้นถือว่าดูดีกว่าอยู่แล้วครับในการเล่นกับทางด้าน พี เจ วอชิงตัน ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับเป็นคริสแตฟพอซิงกิสครับเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายของบอสตันครับลงตัวสุดๆดวลกับดานิเอลแกฟฟอร์ดครับช่วงหลังก็ถือว่าเงียบลงไปครับตำแหน่งนี้คริสแตฟพอซิงกิสครบเครื่องกว่าทั้งรุกและรับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งบอสตันเซลติกวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนทางด้านดัลลัสแมฟริกทีมเยือนครับอาการเจ็บเข่าของลูก้าดอนชิกครับก็มีมาบ้างเล็กน้อยครับแต่อย่างไรก็ตามในเกมสำคัญแบบนี้ลูก้าคงต้องลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับเป็นตัวหลักในการสร้างสกอร์ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเดนบราวน์เจสันเททัมและคริสแตฟพอซิงกิส ส่วนม้าศึกครับดัลลัสแมฟริกประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิกบังไครีเออร์วิง เดริกโจนส์จูเนียร์พีเจวอชิงตันและเดนิเอลแกฟฟอร์ดโดยสถานการณ์ล่าสุดบอสตันเซลติกครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ในซีรีส์ เอ็น บี เอ Final นะฮะซึ่งเกมนี้ถ้าบอสตันสามารถเก็บชัยได้อีกก็จะขึ้นนำ สองศูนย์ ได้เปรียบอย่างมากครับโดยการจับคู่ match-up ดวลกันในวันนี้ครับผมจับคู่ทางด้านคริสแตฟพอซิงกิสครับมาดวลกับลูก้าดอนชิกครับเพื่อนรักเพื่อนแค้นสมัยอยู่ดัลลัสครับโดยคริสแตฟพอซิงกิสครับส่วนใหญ่ก็เจ็บไปหลายเกมครับค่าเฉลี่ยการเล่นรอบเพลย์ออฟอยู่ที่ สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมครับส่วนลูก้าดอนชิกอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด แต้มต่อเกมครับอาจจะดูแตกต่างกันครับแต่ทางด้านคริสแตฟพอซิงกิสมีความสำคัญกับบอสตันเหลือเกินครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับจากทรงบาสในเกมแรกครับก็จะเห็นได้ว่าบอสตันเซลติกครับเหนือกว่าทั้งการ rebound เปอร์เซ็นต์ field goal ครับโดย ห้า คนแรกของบอสตันถือว่าแข็งแกร่งทุกตัวครับส่วนดัลลัสแมฟริกพอฝากผีฝากไข้ได้ก็จะมีแค่บังไคเดียวิ่งและลูก้าดอนชิกเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้คาดว่าดัลลัสแมฟริกทีมเยือนคงมาเปิดหน้าแลกแบบเต็มที่ครับสกอร์รวมของทั้งสองทีมมีแนวโน้มที่จะสูงกว่า สองร้อยสิบสี่ ยืนฝั่งสูง ร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ยูโรครั้งนี้จะเป็นใครเพียงทายผลง่ายๆชิงรางวัลมากกว่า ห้าแสน บาทครับแค่แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ